มาเชียงใหม่นะครับก็ต้องหาโอกาสนะครับแวบมาแถวบ้านถวายหางดงทุกครั้งไป ถ้ามีเวลา ถ้าไม่มีเวลาก็ว่ากันแต่ว่าถ้ามีเวลาปั๊บเนี่ยนะครับผมก็จะมาเดินเล่นนะครับในถนนนี้นะครับที่บ้านถวายแถบหางดงทั้งหมดเนี่ยนะครับแล้วก็หนึ่งในร้านที่มหัศจรรย์มากเลยเนี่ยนะครับก็คือร้านดีสยามนะครับร้านดีสยามเนี่ยเอ่อเป็นร้านที่รวบรวมนะครับเฟอร์นิเจอร์โบราณของแต่งบ้านนะครับโบราณต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็มา apply จัดสวยงามนะครับในส่วนนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเหมือนกับเป็นพิพิธภัณฑ์เอ่อของร้านนะครับจัดแสดงเอาไว้เนี่ยให้คนเข้ามาได้ชื่นชมว่าโบราณวัตถุเนี่ยนะครับจริงๆแล้วก็เป็นอีกทางหนึ่งของการลงทุนนะครับเพราะว่า ไม่เคยเห็นเลยว่าโบราณวัตถุชิ้นไหนมีราคาตกลงเช่นเดียวกับที่ดินนะครับแต่ที่ดินเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ชื่นชมเขาเลยนะเพราะว่ามันเป็นที่ต้องไปลงทุนปลูกต้นหมากรากไม้ต้องจ้างคนเฝ้าต้องอะไรต่างๆแต่โบราณวัตถุเนี่ยยกมาตั้งปั๊บเราก็ชื่นชมเดินดูเดินอะไรต่างๆเดินดูนอนดูได้หมดเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตพาท่านผู้ชมไปเยี่ยมชมร้านดีสยามนะครับไปรู้จักกับเจ้าของร้านนะครับท่านเจ้าของร้านเนี่ย ชายหนุ่มใจดีและก็สนุกสนานด้วยนะครับไปเลยครับ คุณเอกอยู่ไหมครับ <laughs> พี่เอกสวัสดีครับ <laughs> พี่เอกเชิญเลยนะครับท่านผู้ชมครับแนะนำพี่เอกครับพี่เอกพี่เอกชื่อจริงชื่ออะไร
ครับสวัสดีครับ อนุศักดิ์ครับผม
พี่เอกอนุศักดิ์นามสกุลอะไรอ่ะ
พานิชยากรครับผม
พี่เอกก็คุณอนุศักดิ์พานิชยากรนะฮะพี่เอกทำร้านดีสยามมากี่ปีแล้วเนี่ยผมจำความได้ก็เจอมาแล้วนะ
ยี่สิบเอ็ดปีแล้วครับอาจารย์ครับ
ยี่สิบเอ็ด ปี
ครับผม
นะครับก็ถือเป็นร้านโบราณวัตถุนะครับที่ใหญ่ที่สุดของภาคเหนือหรือประเทศไทยแล้วนะครับและของอย่างเงี้ยเวลาพี่เอกจะไปเอาของพวกนี้เนี่ยนะฮะ
ครับ
เราต้องไปดูเองไหมหรือว่ายังไง
เอ่อต้องไปดูเองครับผมคิดว่าเอ่อของเก่าเนี่ยเอ่อคน เอ่ออย่างเราที่จะซื้อหรือว่าลูกค้าที่จะซื้อผมผมแนะนำเสมอว่าอยากให้มาสัมผัสใช่ไหมครับเพราะว่า
อืม
ในรูปเนี่ยมันอาจจะสวยมากแต่ตัวจริงอาจจะไม่สวยก็ได้หรือบางทีในรูปเนี่ยไม่สวยเลยแต่ตัวจริงนี่งามหยดย้อยเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น
ฮะ อืม อืม โอ้โหมหัศจรรย์ใช่
ของเก่าเนี่ยเป็นอะไรที่ ที่จะต้องได้สัมผัสที่จะต้องได้จับที่จะต้องได้มีฟีลลิ่งกับเขา
เออ
ใช่ไหมครับ
ครับชิ้นนี้มันอะไรให้กลุ่มเนี้ยท่านพี่เอกฮะ
ชิ้นนี้ก็เป็นชิ้นส่วนของ บ้านครับเหมือนเป็นจั่วของบ้านจีนครับผม
อ๋อคือหน้าบันวัดพระอุโบสถท่านผู้ชมที่มันเป็นสามเหลี่ยมอะนะฮะอันนั้นของไทยแต่ว่าลองนึกถึงบ้านจีนนี่คือหน้าจั่วโอ้โหหน้าจั่วนี่มันใช้ไม้เป็นก้อนอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่เลยครับเพราะว่าเขาเขา ทรัพยากรเขาเยอะแล้วเวลาเขาทำเขาก็อยากจะทำให้มันมันรับโครงสร้างจริงๆครับ
อ๋อนี่คือรับน้ำหนักเลย
รับน้ำหนักจริงๆเลยครับ
อ๋อเพราะส่วนคานนี่จะพาดบนนี้ใช่ไหม
ใช่ครับส่วนคานจะพาดอยู่ข้างบนฮะแล้วก็
อ๋อ
ค่อยๆเป็น ชิ้นส่วนต่อออกมาอีก
โอ้โหสวยมากเลยนะ ลายดอกไม้ลาย
ใช่ครับ
ส่วนด้านหลังนี่ก็จะเป็นพระพุทธรูปอันนี้ก็จะเป็นแบบอะไรอ่ะ
เป็น ไทยใหญ่ทรงเครื่องใช่ไหมฮะอาจารย์ครับเป็นหนองใช่ไหมฮะ
อืม พระเป็นพระพุทธรูปไทยใหญ่ทรงเครื่อง
ใช่ครับ
นะเราจะเห็นนะครับ นิ้วท่านเนี่ยติดดินเลยนะครับพระพม่านี่จะนิ้วติดดินเพราะว่าเขาจะเคร่งครัดในเรื่องของปางมากกว่าของไทยเราเราเอาเรื่องสวยเป็นหลักของเขาเนี่ยเอาเรื่องความถูกต้องด้วยสวยด้วยนะครับก็สวยนะ
ครับ
เลิกม้าเหรอฮะ
ใช่ครับเป็นรถม้าครับผม
เอามาทำอะไรพี่เอกฮะ
ก็ พอดี โชว์รูมไม่รู้จะจัดใส่อะไรที่มันดู
ใหญ่ๆเหรอ
ใหญ่ๆหน่อยครับก็เลยพอดีมี ซื้อมาไว้นานแล้วฮะก็เลยเอาเอาออกมาให้คนได้ดูได้ชมบ้างครับ
สมบูรณ์มากเลยนะ โอ้โหสมบูรณ์จริงๆอันนี้ก็จากเมืองมันดาเลย์ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม ส่วนอันนี้ท่านผู้ชมครับตื่นตาตื่นใจมากเลยนะฮะท่านผู้ชมครับตื่นตาตื่นใจมากเลยก็คือเช่นหมากพม่าแล้วก็อันนี้อีกก็สวยมากเลยครับท่านผู้ชมครับเป็นพระพุทธรูป หินอ่อนนะฮะท่านผู้ชมครับเกือบจะเดินผ่านท่านผู้ชมครับโต๊ะตัวนี้ถ้าหากท่านผู้ชมเดินผ่านก็คือเดินผ่านเลยนะฮะแต่เดี๋ยวพี่เอกจะเปิดให้ดูนะฮะพี่เอกเปิดขออนุญาตนะฮะ
ครับ ฮะอาจารย์เลยเชิญเลยครับ
ตัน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 
แค่เต้นเต้นเต้นของอาจารย์ก็ซื้อไปครึ่งหนึ่งแล้วครับอาจารย์ฮะ
<laughs> ใจจะขาดไปแล้วพี่เอก
<laughs> ครับผม
นี่ถ้าเห็นหน้าลูกค้าทงเสียงแต่นั้นตันตันนี่แปลว่าซื้อไปครึ่งหนึ่ง ท่านผู้ชมครับ เป็นงานแลกเกอร์แวร์เขียนทองทั้งหมดเลยนะเป็นลายเขาไม้ทั้งหลายนะครับปราสาทโชกุนต่างๆโอ้ตายวิจิตรพิสดารมากเลยและที่ตื่นเต้นกว่านั้นนะครับก็คือโต๊ะเนี้ย เป็นโต๊ะการฝีมือเป็นโต๊ะการฝีมือของผู้หญิงนะครับ งานเย็บปักถักร้อยทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่นี่เราจะเห็นอุปกรณ์ในการทำงานเย็บปักถักร้อยต่างๆทั้งหมดเนี่ยเป็นงาช้างหมดเลยนะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นงาช้างทั้งสิ้นนะครับมหัศจรรย์จริงๆนะครับพวกนี้เปิดได้หมดนะครับยกออกมาได้หมดฝาเฝอเปิดได้หมดเลย ซึ่งต้องบอกว่าเป็น อะไรที่ตื่นตาตื่นใจมากนี่ ใส่หลอดได้ นี่ สำหรับเย็บเนี่ยนะครับงานใส่หลอดด้ายต่างๆนี่พวกนี้หลอดด้ายทั้งหลายนะครับกรอด้ายนะ งานหัตถกรรมของเขาเนี่ยวิเศษมากแม้แต่กุญแจของหีบใบนี้นะครับนี่ ก็ยังทำเป็นนี่ เป็นแบบกุญแจโบราณนี่แหละนะครับแต่เป็นงาช้างแกะสลักหมดโต๊ะนี้นะฮะมหัศจรรย์มากเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ใครยังไม่ได้เป็นเจ้าของก็น่าเสียดายจังเลยรีบมาเอาไปเลย <laughs> มหัศจรรย์จริงๆสวยมาก มุมนี้นะครับเป็นมุมมหัศจรรย์ที่สุดนะฮะท่านผู้ชมครับ ตุ๊กอันนี้คือตุ๊กตามันคืออะไรฮะเอางี้ก่อน
ผมคิดว่าน่าจะเป็นตุ๊กตาที่ประดับเพดานวัดอาจารย์เพราะว่าเนื่องด้วยว่าข้างหลังเนี่ยจะมีห่วง และในสมัยนั้นผมอาจจะคิดว่าอาจจะต้องดูอย่างเงี้ยจากเพดานลงมาครับอาจารย์
อ๋อจำได้แล้วจำได้แล้วท่านผู้ชมครับมีอยู่หลายสัปดาห์นะครับที่เราไป
ใช่ไหมฮะ
เมือง มันดาเลเมืองย่างกุ้งนะฮะแล้วก็หน้าบันไม้หรือไอ้ซุ้มตักซุ้มสาหร่ายเนี่ยนะที่เขาแกะเป็นลายก้านขดอะไรต่างๆแล้วก็จะมีประติมากรรมเนี่ยนะครับท่านผู้ชมดูตรงนี้มันจะมีตะขอ เขาจะใช้เกี่ยวเติมเข้าไปทีหลังนะครับแล้วก็เป็นเรื่องเลยนะบางทีก็เป็นภาพเล่าเรื่องชาดก บางทีก็เป็นภาพเล่าเรื่องนิทานพื้นบ้านของพม่าเราจะเห็นพวกนี้เป็นด้านหลังเพราะฉะนั้นจึงได้ไม่ไม่มีการปิดทองนะลงรักทาชาติเอามาไว้แค่ด้านหน้าแล้วด้านหลังนี่ส่วนนี้ไม่มีใครเห็นก็ไม่ต้องไปเปลืองทองประติมากรรมเหล่านี้สวยมากนะฮะท่านผู้ชมครับแล้วก็ส่วนมากเนี่ยจะเป็นภาพเล่าเรื่องตัวเดียวกันหมดเลย พระเอกตัวละครเหมือนกับเช่นนะยกตัวอย่างเช่น สังทองเราเจอเจ้าเงาะเงี้ยนะฮะเจ้าเงาะรจนาหรือพระสังเจ้าเงาะเนี่ยก็จะมี character ที่เราเจอที่ไหนก็เป็นเจ้าเงาะนะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับตัวละครใน นิทานพื้นบ้านนะฮะซึ่งถ้าหากท่านผู้ชมสังเกตคนเนี้ยเขาจะมีงานสักสักด้านข้างใต้หูตรงคอใต้หูเนี่ยทุกคนเป็นตัวเดียวกันหมดเลยเนี่ยอันนี้ก็มีตัวสักอันนั้นก็มีเราทราบเลยว่านี่คือพระนุ่งลุนตยานี่พี่เอกก็เอามาพาดโอ้โหนี่ตั้งใจให้ลูกค้าเห็นเลยนี่ อันนี้ก็คือผ้าลุนตยาที่ตัวละครนี้นุ่งนะฮะนี่พี่เอกพาดออกมาเห็นเลยโอ้อันนี้พระนุ่งผู้ชายอีกต่างหาก อันนี้แพงไหมครับผืนเนี้ย
ผืนนี้ก็ประมาณหมื่นนิดหน่อยครับอาจารย์ครับ
โอ้ยตายแล้ว
แต่ตอนนี้ก็น่าจะราคาไปไกลแล้วนะครับ
<laughs> มือนิดหน่อยนี่กบเอ้ยรีบเอากลับไปเลย <laughs> นี่สวยครับท่านผู้ชมครับนี่ก็ ตัวอย่างให้ลูกค้าได้เห็นเลยนะฮะว่ามันมาจาก ของจริงไม่ได้เป็นจินตนาการนะครับอันนี้เป็นผ้านุ่งจริงๆของเอ่อตุ๊กตานี้นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับท่านผู้ชมครับนี่ผ้าปักของพม่านะครับผ้าปักผืนนี้พิเศษมากใหญ่โต นะครับเหลือเกินแล้วก็เป็นงานเก่าพวกนี้งานร้อยปีขึ้นไปหมดเลยทั้งนั้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย เราเรียกผ้าปักนี้ว่ากาลากาส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะอยู่ในเรื่องของพุทธประวัตินะครับกับเรื่องของรามเกียรติ์อย่างในภาพนี้เนี่ยนะครับเราจะเห็นเลยว่าเป็นภาพเล่าเรื่องเอ่อพุทธประวัตินะครับเราจะเห็นเจ้าชายสิทธัตถะอยู่ตรงกลางภาพนะครับมีม้ากันทกะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยนะครับก็นะครับจะนะครับเหาะมานะครับแล้วก็ตรงนี้มาถึงนี่เราเห็นม้ากันทกะแล้วก็นายชนะจูงม้าไว้นะครับส่วนเจ้าชายสิทธัตถะในภาพนี้นะครับเอาพระขันกำลังตัดมวยผมนะครับขวามือเป็นเทวดานะครับกำลังถือมงกุฎเอาไว้เหาะมาอยู่มุมบนสุดเลยมุมซ้ายบนสุดนั่นคือพระอินทร์นะครับกำลังมารับเส้นพระเกศาเราจะเห็นว่าเพราะแม้ว่าเจ้าชายสิทธัตถะในภาพนี้กำลังตัดผมแต่อาการที่พระอินทร์กำลังถือผมเนี่ยมันเป็นกริยาต่อเนื่องมันเหมือนการ์ตูน continue กันก็พระอินทร์ก็เอารับเส้นพระเกศาใส่ขันทองคำเหาะขึ้นไปไว้ที่พระธาตุจุฬามณี ทั้งหมดนี่มันเป็นเรื่องราวที่เล่านะครับในพระพุทธประวัติเพราะฉะนั้นผ้าผืนนี้ก็น่าจะเป็นผ้าม่านกั้นสำหรับภายในกุฏิพระอะไรต่างๆนะครับบางทีก็ทำเป็นฉากหลังนะครับของกุฏิพระซึ่งเราก็พบเห็นในหนังสือเก่าซึ่งเป็นภาพถ่ายโบราณในครั้งรัชกาลที่สี่ร่วมสมัยรัชกาลที่สี่ในประเทศพม่านะครับก็เราชมนะครับร้านดีสยามนะฮะต้องถามว่าดีสยามนี่ปิดวันไหนบ้าง
เราไม่ปิดเลยครับผมเราเปิดทุกวันครับ
ฮะ
ตั้งแต่แปดโมงถึงห้าโมงครับผม
แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
ห้าโมงเย็นครับผม
ไม่มีวันหยุดเลย
ไม่มีวันหยุดเลยครับ
แล้วก็สามารถมาได้โดยการอาศัย Google Map ได้ไหมฮะ
ได้ครับผม
และพิมพ์คำว่า
ดีสยามเลยครับ
D
D E
D E
S I A M
อ๋อ D สยาม
ใช่ครับ
D E S I A M ดีสยามนะฮะถ้าพิมพ์ภาษาไทยได้ไหมได้สิ
I A M ได้ครับได้ครับ
ดอเด็กสระอีแล้วก็สยาม
แล้วก็สยามเลยครับ
ฮะสยามเมืองยิ้มเนี่ยแหละนะฮะดีสยาม
ง่ายๆเลยครับ ครับผม
ก็จะพามาถูกต้องเลยนะฮะก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่เอกมากเลยพี่เอกครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยวันนี้มารบกวนมาก
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับผม
เป็นพระคุณอย่างยิ่งวันนี้กราบลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับดีครับ
ครับสวัสดีครับ
และตอนท้ายสุดของรายการนะครับตอนนี้จะเป็นช่วงเฉลยคำตอบครับท่านผู้ชมครับเมื่อต้นรายการถามเอาไว้แล้วนะครับว่าวันนี้พาท่านผู้ชมมาเที่ยวร้านที่มีโบราณวัตถุของของตกแต่งบ้านอะไรต่างๆสวยงามตะการตามากเลยนะครับที่อยู่แถบหางดงนะครับหรือแถวบ้านถวายนี่แหละนะครับถามว่าวันนี้นะครับมาที่ร้านชื่ออะไรระหว่างหนึ่งสยามดีและสองดีสยามคำตอบก็คือร้านดีสยามครับดีจริงๆอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับกดไลค์ครับกดไลค์กดไลค์กดไลค์ทันทีเลยตอนนี้นะครับหยิบโทรศัพท์มาแล้วกดไลค์กดติดตามเป็นแฟนเพจของรายการเปิดตำนานกับเผ่าทองนะครับจะได้รับรู้เรื่องราวต่างๆดีๆสนุกสนานต่างๆรวมทั้งกิจกรรมพิเศษของเราด้วยนะครับทันทีที่ปลดโควิดเมื่อไหร่เราจะไปเที่ยวกันทันทีครับกับรายการเปิดตำนานกับเผ่าทองครับขอบพระคุณมากครับ
มาพี่แพนพามามาจาก
รายการเปิดตำนาน
รายการพี่แพนก็จะมีสิทธิพิเศษอะไรให้เซอร์ไพรส์ตลอดเลยครับครับผมนะครับ
โอ้ อย่าลืมนะฮะต้องบอกด้วยว่าเป็นแฟนคลับของรายการเปิดตำนานกับเผ่าทอง
ยินดีเลยครับยินดีเลย
มาหาคุณเต้ยเจ้าของร้านอยู่ตลอดฮะไม่ไปไหนเลย